สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเจลินเนี่ยนะคะ วันนี้เจลินมากับ
ผักโขมคนเดิมค่ะ
คนเดิมค่ะ วันนี้เรามากันกับที่บ้านของผักโขมเลยนะ มาบุกบ้านผักโขมค่ะ เพราะว่าวันนี้เราอยากจะมาเจอแขกรับเชิญพิเศษคนหนึ่งที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนต่อต่างประเทศกับเรานะคะ นั่นก็คือเตนเตนเตน
พี่ขิงค่ะ
พี่ขิงค่ะ
ปรบมือ ช่วยกันบิวค่ะทุกคน
โอเคค่ะ วันนี้พี่ขิงมีอะไรมาฝากเราบ้างแนะนำตัวหน่อย
พี่ขิงจะแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นก่อนเลยกันเนาะこんにちは、私はขิงです。私は日本で勉強するの紹介しましょうね。間違いがあったらコメントください。
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มากับพี่ขิงเนาะตะกี้พี่ขิงพูดในน้ำตรงเป็นภาษาญี่ปุ่นก็รู้เลยนะวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเรียนต่อต่างประเทศประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ปกติแล้วเนี่ยในช่องเจลินก็จะพูดถึงแต่การเรียนต่อประเทศจีนเนาะวันนี้เจลินก็อยากจะมาแบบ
ประเทศข้างๆ
ประเทศข้างๆประเทศจีนบ้าง วันนี้เราจะมาฟังมุมมองของนักวิเคราะห์ขิงกันนะคะว่าการไปเรียนต่อต่างประเทศการไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยมันมีข้อดียังไง
ไม่ได้
แล้วก็อยากให้แนะนำมหาลัยที่พี่ขิงกำลังเรียนอยู่ด้วยเผื่อน้องๆบางคนเนี่ยสนใจมหาลัยนี้
คนนี้เป็นน้องสาวฉันเองนะจ๊ะ
ขอมุกเยอะๆได้ป่ะพี่ขิง
โอเคพี่หญิงจะให้อ่ะก็พี่หญิงขอตัดก่อนว่าพี่หญิงเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
พี่ขิงเรียนอยู่ที่มหาลัยที่ญี่ปุ่น แล้วก็อยู่ที่เมืองอะไรเอ่ย
พี่ขิงเรียนอยู่ที่ APU นะ แล้วก็ซึ่งพี่ขิงจะแนะนำมหาลัย APU ว่ามันอยู่ในเกาะคิวชูใช่ไหม แล้วมันมีจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดก็คือจังหวัดฟุกุโอกะแต่พี่ขิงอ่ะอยู่จังหวัดโออิตะ ซึ่งในจังหวัดโออิตะเนี่ย มีเมืองเล็กๆที่ชื่อเบปปุอยู่ข้างใน แล้วในเมืองเล็กๆที่ชื่อเบปปุก็คือมหาลัย APU อยู่นั่นเองค่ะ
ก็พี่ขิงเรียนอยู่ที่มหาลัย
PU
APU มหาลัยนี้ชื่อเสียงดังก้องเลยเนาะคือแบบพูดถึงชื่อใครๆก็รู้นะว่า APU เนี่ยไปเรียนญี่ปุ่นก็ต้อง APU
ค่ะ แล้วอ่ะน้องๆคนไหนรู้จักพี่พิมฐาหรือเปล่า
พิมถา
พี่พิมฐาก็เรียน APU ก็เขาน่าจะรู้จัก APU จากพิมฐากันเยอะนะว่าไหม
พี่ขิงพูดมันไม่เข้าไมค์
พิมฐา โอเค
ก็คือ
<laughs>
APU อ่ะชื่อภาษาอังกฤษชื่อภาษาอังกฤษ
ค่ะชื่อภาษาอังกฤษ APU คือเอเชียริซึเมคัง
ยังไม่ได้พูดเลย
Asia Pacific University นะคะ
ค่ะเป็นมหาลัยที่มีรุ่นพี่พิม
พี่พิมถาอยู่นั่นเอง
ถาเรียนอยู่อันนี้ก็เลยเป็น
รุ่นน้องของพี่พิมถานะคะ แต่ว่าไม่เคยเห็นพี่พิมถา
ค่ะ
เพราะว่าพี่พิมถามเขาจบไป
อ่า
ใช่เขาจบ
หลายรุ่นแล้ว
ไปรุ่นก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะอันนี้ก็เลยเป็นขิงถาสืบทอดตำนาน
ของพี่พิมถา
ใช่ค่ะต่อมา
เราจะมาเล่าถึง ชีวิตความเป็นอยู่
อ๋อ
อ่า
โอเค ต่อมานะคะให้ขอพี่ขิงเล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียนที่เมืองเปปุที่มหาลัย APU ให้ฟังหน่อยค่ะ
อืม อ่ะก่อนอื่นพี่หินต้องบอกว่าเบปปุเป็นเมืองแบบเล็กๆแล้วก็เงียบมากทุกคนเป็นเมืองแบบสงบเงียบมากที่ APU ใช่ไหมก็คือจะมี2คณะด้วยกันนะคะก็คือจะมี APS จะเป็นเกี่ยวกับพวกภาษาหรือแบบวัฒนธรรมอย่างเงี้ยแต่ APM จะเป็นเกี่ยวกับพวกเลขหรือว่าแบบการบัญชี Finance อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็พี่หิงก็เรียน Marketing อยู่นะคะ ซึ่ง เด็กที่จะเข้าไปใน APU ได้เนี่ยก็เขาจะบังคับนะคะให้เรียนภาษาญี่ปุ่น เป็นพื้นฐานก่อนเลย
อืมก็คือพูดง่ายๆว่าคณะสองคณะที่พี่ขิงพูดไปอะเป็นคณะของนักเรียนต่างชาติที่จะไปเรียนใน APU
ใช่แต่ว่า
ไม่คืออาหารและ APU อ่ะแม่มา
อย่าลืมหนมนะจ๊ะ เฮ้ยลืมหนม
<laughs> ต่อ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 
ไม่เธอต้องพูดก่อนว่า APU อ่ะ เป็นมหาลัยอินเตอร์
คือ APU นะคะเป็นมหาลัยอินเตอร์นั่นก็คือจะมีทั้งเด็กญี่ปุ่นแล้วก็เด็กอินเตอร์มา ผสมกันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนี้
ก็คือถ้าน้องๆคนไหนอยากจะไปเรียนต่อ APU เนี่ยเราจะเลือกได้สองคณะนี้ก็เอาตามที่ตัวเองถนัดว่าจะเป็น APS หรือ MPM
APM
APM
ค่ะ
แล้วพี่ขิงเรียนอันไหนคะ
พี่เรียน APM เรียน
APM
Marketing ค่ะ
Marketing เป็นเรียนป่กติเรียนเวลาเรียนเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษ
ใช พี่ขิงเรียนเป็นพื้นฐานภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ จะเป็นมีแต่นักเรียนญี่ปุ่นเลย แล้วก็อาจจะมีคนต่างชาติที่เขาเก่งภาษาญี่ปุ่นมากๆอ่ะไปเรียน
อ๋อ อืม
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหอ นักเรียนปีแรกเนี่ยก็คือจะได้เข้าไปในหอของ APU นะคะ หรือที่พักที่เขาจัดให้ มันจะเรียกว่า AP House AP House 1 กับ AP House 2 ซึ่งอันเนี้ยในปีของพี่ขิงจะถูกสุ่มนะว่าจะได้อยู่1หรือ2แล้วพี่ขิงได้อยู่2ชั้น5เป็นตึกใหม่
อ่าเดี๋ยวแปะรูปไว้ให้
เย้ อ่ะ
ต่อไปนะคะชีวิตความเป็นอยู่ตอนอยู่ปีหนึ่งเป็นยังไงบ้างแบบเป็น freshman เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
เป็น freshman เหรอ ก็รู้สึก อ๋อก็รู้สึก fresh นะ ก็รู้สึก fresh ดีอ่ะ มีรุ่นพี่ก็คือจะมีรุ่นพี่คนไทยนะคะ มาช่วยแนะนำวิชาว่า เออ อันนี้คืออะไร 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 ให้เราแล้วก็เขาก็มีรับน้องจากรุ่นพี่คนไทยด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็มีชมรมต่างๆด้วย
อ๋อเออชมรมถ้าพูดถึงญี่ปุ่นต้องชมรม ชมรมอะไรบ้างคะพี่ขิงเขารวม
ชมรม พี่หญิงเขาร่วมแค่ชมรมไทยเซจืนะคะ เป็นชมรมที่เหมือนแบบเข้าไป ให้คนไทยมีโอกาสได้รู้จักคนญี่ปุ่นมากขึ้นก็คือแบบ
อืม
ช่วยสอนภาษาไทยให้กับคนญี่ปุ่นในญี่ปุ่น
ต่อไปนะคะสิ่งที่พี่ขิงชอบเลยกับการเรียนที่ APU มีอะไรบ้าง
สิ่งที่หญิงชอบเกี่ยวกับการเรียนที่ APU นะคะก็คือว่าแบบก็เราได้พูดภาษาอังกฤษทุกวันเนาะเราก็จะได้ชินแล้วก็ที่
อ๋อได้พูดภาษาอังกฤษทุกวัน
APU เขาบังคับให้เด็กปีหนึ่งนะคะเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเหมือนเราก็เหมือนแบบเราก็ไม่ต้องบังคับตัวเองให้เรียนภาษาญี่ปุ่นก็แบบเหมือนแบบค่อยๆไปแต่ว่าพอขึ้นเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะไม่บังคับแหละก็จะให้เราเลือกเรียน
เลือกเรียน
หรือว่าจะไม่เรียนก็ได้นะคะ
อืม
ซึ่ง ก็เครียดอยู่เหมือนกันนะแบบการเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
นอกจากเรื่องเรียนที่ APU แล้วเนี่ยเอิญอยากรู้ว่าแบบนอกเวลาปิดเทอมเนี่ยพี่ขิงทำอะไรบ้างที่ญี่ปุ่นเออได้ข่าวว่าพี่ขิงทำงานด้วยนี่ใช่ปะ
ใช่
เล่าเรื่องทำงานหน่อยพาร์ทไทม์
พี่หญิงทำงานนะคะพี่หญิงทำงานอยู่ร้านราเมงซึ่งเด็กๆส่วนใหญ่พอแบบเขาลงมาใช่ไหมเขาก็จะมาหางานทำกันซึ่งก็จะมีแบบคนไปทำร้านโดนัทหรือว่าไปทำ ซูเปอร์เป็นคนคิดตังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่พี่ขิงทำอยู่ร้านราเมงซึ่งในร้านเนี่ยก็จะมีแค่พี่ขิงกับเทนโจนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการร้านเนี่ยอยู่ 2คนเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็คือพี่ขิงได้โอกาสรู้สึกได้โอกาสเยอะมากๆว่าเราได้โอกาสในการพูดภาษาญี่ปุ่นแล้วก็มีความคุ้นชินกับการพูดภาษาญี่ปุ่นทั้งกับลูกค้าแล้วก็กับเทนโจเองด้วยนะคะ
อ่า อ่าโอ้ยเป็นประสบการณ์ที่แบบ
ใช่แล้วมันสนุกมากมันแบบมันได้ล้างจานคือฉันทำทุกอย่างล้างจานเช็ดโต๊ะเก็บรับออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
หุยน่าสนุกอะอยากทำบ้าง
เลิศแนะนำให้ไปทำดูใช่แต่ว่าแบบก็อาจจะข้อเสียมันก็มีนะก็รู้สึกว่าเหมือนพี่ขิงอะเป็นคนที่ไม่เคยไปแลกเปลี่ยนเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนแบบช่วงแรกก็คือปรับตัวนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าเหงาบางทีก็เหงาแต่ถ้าเหงาก็ไปหาเพื่อนแค่นั้นแหละ
พูดแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ก็สำหรับน้องๆที่คนไหนที่อยากมาเรียนนะคะ ก็มาเลย <laughs> ก็มาเรียน ก็มาเรียนเลยนะก็มันก็มีสนุกทั้งแบบสนุกเหงาเศร้า <laughs> happy เป็นประสบการณ์ชีวิตทุกอย่างเป็นประสบการณ์ชีวิตหมดเลยนะทุกคนซึ่ง น้องอาจจะเข้าไปแล้วเจอความทุกข์แต่พอผ่านมาได้แล้วอะน้องๆก็จะมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดี
อ่าอันก็สรุปว่าการเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยมันเป็นการเปิดกว้างทำให้เราโตขึ้นเอาเป็นว่าเจดีรู้สึกว่าการไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่าง
อืม
อืมพี่หญิงได้ภาษาอังกฤษได้ภาษาญี่ปุ่น
ใช่
อ่า
ใช่
เอาไปไม่เล่าเรื่อง
ก็มหาลัย APU นะคะเป็นอีกหนึ่งมหาลัยที่น่าเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นการันตีโดยพี่ขิงค่ะ
พี่ขิง อย่าเชื่อพี่ขิงมากเลยนะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ก็ใครอยากไปเรียนต่อ APU นะคะเดี๋ยวจะฝาก contact พี่ขิงไว้ติดต่อได้เลยอยากเรียนต่อ
ที่ไอจีขิงจังพี่ถ้าจะถามเรื่องเรียนก็ถามได้เดี๋ยวฉันจะไปถามคนอื่นให้อีกทีนึง
โอเคค่ะฝากมหาลัย APU ไว้ในอ้อมอกทุกคนนะคะ เหมือนได้สปอนเซอร์
ค่ะ เขาเหมือนได้สปอนเซอร์นะแต่เราไม่ได้นะทุกคนขอโทษที่เล่าเรื่องไม่รู้เรื่องเลยนะทุกคน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย
สวยมากเลยอ่ะ